นายคุณสมบัตินารินรักษ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนธารน้ำใจ สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครพนมเขตหนึ่ง โรงเรียนธารน้ำใจตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บ้านสุขเกษม ตำบลพิมาน อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม มีเนื้อที่ สี่สิบ ไร่ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาขนาดกลาง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสองจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด สองร้อยแปดสิบสี่ คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สิบแปด คน ปรัชญาของโรงเรียน ธารน้ำใจให้โอกาส วิสัยทัศน์ของโรงเรียนธารน้ำใจ โรงเรียนธารน้ำใจเป็นโรงเรียนเปลี่ยนแปลงเชิงระบบ จัดการศึกษาเพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ เป็นผู้นำด้านดนตรีและเทคโนโลยี พัฒนาสภาพแวดล้อมให้น่าอยู่ เรียนรู้อย่างมีความสุข ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ผู้เรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนสนามพลังบวก สะอาด ร่มรื่น สวยงาม อัตลักษณ์ของผู้เรียน ไหว้สวยยิ้มใส ใจอาสา สำรวมกิริยา วาจาสุภาพ สัมฤทธิผลการปฏิบัติงาน ตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษา ตามองค์ประกอบการประเมิน สาม องค์ประกอบ ที่ได้ดำเนินการ ดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพ และประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนาประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสาเพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา และชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ นายคุณสมบัตินารินรักษ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนธารน้ำใจ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถด้านทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการนำความรู้ ทักษะและนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการปฏิบัติจริง มีการติดตามประเมินผล และมีรายงานผลการใช้นวัตกรรมการบริหารและนำผลไปปรับปรุง องค์ประกอบที่สอง การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามประเด็นท้าทาย โรงเรียนธารน้ำใจจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี ดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้นำหลักสูตรฐานสมรรถนะมาใช้ทั้งระบบ ตามรูปแบบการบริหารการจัดการเรียนการสอน น้ำใจโมเดล การเปลี่ยนแปลงเชิงระบบที่สร้างวิถีการเรียนรู้ใหม่ ผ่านกระบวนการจิตศึกษา ไอ ซี ที พี บี แอล และ พี แอล ซี กระบวนการจิตศึกษา เป็นกระบวนทัศน์ในการพัฒนาปัญญาภายในและการสร้างคุณธรรมให้กับนักเรียน กระบวนการ ไอ ซี ที โดยใช้เว็บไซต์เป็นฐาน การใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์แบบพกพา ระบบการนิเทศออนไลน์ ผ่านห้องเรียนออนไลน์ของครู ระบบงานทะเบียนและการวัดประเมินผลออนไลน์ กระบวนการ พี บี แอล เป็นการจัดการเรียนรู้ของครู โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่มีความหลากหลายในการเรียนการสอนภายในชั้นเรียน เพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ โดยมีกิจกรรมที่เป็นการปฏิบัติจริง และเรียนรู้จากสถานการณ์ปัญหาที่เกิดขึ้นจริง ซึ่งเป็นการเน้นให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงด้วยตนเอง หรือเป็นกิจกรรมที่เป็นกลุ่ม เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเองโดยมีครูผู้สอนเป็นเพียงผู้ชี้แนะเท่านั้น กระบวนการ พี แอล ซี ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ซึ่งเป็นกระบวนการในการพัฒนาครู เป็นการร่วมเรียนรู้ร่วมกันของครูและผู้บริหาร ในการพัฒนาทักษะและการวางแผน การออกแบบการเรียนการสอน ที่เน้นผู้เรียนเกิดทักษะที่มีความหลากหลายมิติ องค์ประกอบที่สาม การประเมินการปฏิบัติตน ในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ นายคุณสมบัตินารินรักษ์ เป็นผู้ที่ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และผู้ที่เกี่ยวข้องในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง ชอบธรรม มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง มุ่งสัมฤทธิ์ผลของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ จากการนำเสนอตามกรอบการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ ทั้งสามองค์ประกอบ ดังที่ได้กล่าวไปข้างต้นนั้น การบริหารสถานศึกษาของผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นไปอย่างมีทิศทาง ตามหลักการระเบียบแบบแผนของทางราชการ ตลอดจนมีความก้าวหน้าและพัฒนาอย่างต่อเนื่องโดยลำดับ เห็นความแตกต่างทั้งการเปลี่ยนแปลงในด้านการปรับปรุงอาคารสถานที่ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของครู และบุคลากรทางการศึกษา ผ่านการบริหารสถานศึกษาภายใต้รูปแบบ น้ำใจโมเดล การเปลี่ยนแปลงเชิงระบบที่สร้างวิถีการเรียนรู้ใหม่ ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยกระบวนการจิตศึกษา ไอ ซี ที พี บี แอล และ พี แอล ซี ที่เน้นกระบวนการมีส่วนร่วม ขับเคลื่อนด้วยวงจรบริหารคุณภาพ พี ดี ซี เอ ไปสู่การดำเนินงานคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยยึดกรอบของหลักสูตรฐานสมรรถนะ สู่มาตรฐานการศึกษา นำมาใช้ในการแก้ไขปัญหา และเสริมสร้างมาตรฐานการบริหารจัดการของผู้บริหาร การจัดการเรียนการสอนของครู และคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยสร้างฐานการพัฒนาผู้เรียน ครู และการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้งระบบ จากการนำรูปแบบการบริหาร การจัดการเรียนการสอน น้ำใจโมเดลมาใช้ ข้อค้นพบในเบื้องต้นพบว่า ในระดับชั้นเรียนมีการเปลี่ยนแปลงวิสัยทัศน์ของครู รวมทั้งมีการจัดการเรียนรู้แบบใฝ่รู้เพิ่มขึ้น การเรียนรู้โดยใช้กระบวนการจิตศึกษา ไอ ซี ที พี บี แอล และ พี แอล ซี ในชั้นเรียน ได้ช่วยพัฒนานักเรียนให้กล้าแสดงความคิดเห็น และร่วมอภิปรายกับเพื่อนๆ ครูมีความภาคภูมิใจที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาหลักสูตรของโรงเรียน ที่สนองความต้องการของนักเรียน รวมทั้งการพัฒนานักเรียนในการเรียนรู้อย่างเต็มตามศักยภาพ ผู้อำนวยการโรงเรียนได้เปลี่ยนแปลงบทบาทเป็นครูของครูในการทำงานร่วมกับครู ผลต่อนักเรียนที่มองเห็นได้ชัดคือ การที่นักเรียนมีความคิดสร้างสรรค์ มีสติจดจ่อกับสิ่งที่ได้เรียนรู้ ได้รับทักษะในด้านต่างๆเพิ่มเติม นอกเหนือจากวิชาทักษะพื้นฐาน เช่น ทั้งทักษะอาชีพ ทักษะการแก้ปัญหา หรือทักษะอื่นๆ ที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตได้จริง รวมถึงการที่นักเรียนมีความกล้าแสดงออกในการที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็น กล้าพูด กล้าทำในสิ่งที่คิดต่อครูผู้สอนมากขึ้น ผลต่อครู ส่วนที่มีการเปลี่ยนแปลงต่อครูผู้สอน ประโยชน์ที่เห็นได้ชัดคือ การที่ครูผู้สอนมีความสุขในการที่ได้สอนในรูปแบบของนวัตกรรมนี้ ซึ่งถือเป็นการเปิดใจ ทำความเข้าใจ และการเรียนรู้ไปพร้อมกันกับนักเรียน รวมถึงครูผู้สอนไม่เป็นการสอนอย่างเดียวเหมือนเมื่อก่อน แต่เป็นการเปลี่ยนบทบาทในการชี้แนะ ชี้นำ ในแต่ละกิจกรรมและการเรียนการสอน มีปฏิสัมพันธ์อันดีระหว่างครูกับนักเรียน ผลต่อสถานศึกษา ส่วนที่มีการเปลี่ยนแปลงต่อสถานศึกษา เนื่องจากนวัตกรรมดังกล่าว มีกระบวนการจิตศึกษา ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับสนามพลังบวก ส่งผลให้โรงเรียนได้รับการปรับปรุงพัฒนา ทั้งอาคารเรียน อาคารประกอบ และบริเวณโรงเรียน ให้มีสภาพแวดล้อมที่สะอาด สวยงาม และมีความปลอดภัย จึงทำให้โรงเรียนมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ที่ส่งผลต่อปัญญาภายในของผู้เรียน เป็นที่พึงพอใจของชุมชน และผู้ปกครองของนักเรียน
ธารน้ำใจสถาบันการศึกษา แหล่งวิชาค้นคว้าหาความรู้ สถาบันการศึกษาประถมชู ชื่องามรู้เป็นสง่าบารมี